สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คในช่วงสองตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์สำหรับวันนี้ครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับโปรแกรมฟุตบอลนะครับอัดแน่นอัดหนักๆอัดเต็มหน้าตักกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยครับซึ่งช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับจะมีโปรแกรมฟุตบอลเอเชียครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลลีกออสเตรเลียหรือฟุตบอลไทยลีกครับลงสนามกันแล้วครับส่วนรอบดึกครับก็จะมีฟุตบอลยุโรปครับห้าลีกดังเลยเยอรมันอังกฤษสเปนฝรั่งเศสแล้วก็ยังมีรอบเช้านะครับฟุตบอลบราซิลอาร์เจนตินาก็กลับมาทำการแข่งขันให้เราได้เลือกเชียร์เด็ดจากจุดใจกันแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับสองทีมน่าเชียร์จะเป็นอะไรครับก่อนอื่นนะครับแต่ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางของบอลเรกันด้วยครับและใครอยากได้แนวทางมากกว่าสองทีมและผลงานที่เราเห็นกันครับการันตีครับมีเข้ามากกว่าไม่หลุดก็สามารถกดไปรับเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเรครับหรืออีกหนึ่งช่องทางครับ add ไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับรับรองสุดประทับใจไปกับแจ็คบอลเรกันแน่นอนครับเดี๋ยวเริ่มที่คู่แรกกันก่อนเลยนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ระหว่างบอร์นมัธครับพบกับลิเวอร์พูลครับทั้งสองทีมนะครับต้องยอมรับว่าทำผลงานในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับส่วนใหญ่เนี่ยออกไปทางเสมอนะครับในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและวันนี้โคจรมาเจอกันเนี่ยครับต้องมีผู้ชนะอย่างแน่นอนครับเพราะว่าสถิติ head to head ครับถ้าเราเจาะลึกลงไปนะครับลิเวอร์พูลนะครับเจอกับบอร์นมัธห้าครั้งหลังสุดเนี่ยสามารถเอาชนะได้ถึงห้าครั้งเลยไม่เคยเพลี่ยงพล้ำให้กับบอร์นมัธเลยและวันนี้เงื่อนไขของลิเวอร์พูลครับเปิดมา ศูนย์จุดห้า ครับหนึ่งเท่านั้นการเอาชนะหนึ่งประตูก็ได้ถูกกับปั้นแล้วครับบวกกับฟอร์มของลิเวอร์พูลครับถึงแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกนะครับจะสะดุดกันมาหลายนัดแต่นัดล่าสุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลิเวอร์พูลก็คืนฟอร์มเก่งมาอีกครั้งครับและทำให้วันนี้ครับการที่คืนฟอร์มเก่งกลับมาแล้วจะทำให้เรียกว่ามีความมั่นใจมากๆในการบุกไปเอาชนะบอร์นมัธถึงถิ่นครับบอร์นมัธนะครับต้องยอมรับว่าเป็นทีมที่ทำผลงานเนี่ยได้สม่ำเสมอมากในฤดูกาลนี้แต่เวลาแพ้ครับส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแพ้ทางทีมใหญ่และถ้าเราดูจากสถิตินะครับบอร์นมัธห้านัดสุดเนี่ยครับเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมาด้วยบวกกับการเจอลิเวอร์พูลทีไรนะครับบอร์นมัธเนี่ยมักจะสู้ไม่ค่อยได้แพ้ขาดเกินสองประตูทุกนัดเลยครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดที่บอร์นมัธเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเป็นบอร์นมัธครับแพ้เกินสองประตูทั้งห้านัดเลยครับวันนี้ครับเปิดมา ศูนย์จุดห้า ทับหนึ่งครับยังไงก็ต้องเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลครับส่วนคู่ที่สองนะครับอยากขยายนะครับไปที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนกันบ้างเป็นคู่ดาร์บี้แมตช์ครับบียาร์เรอัลนะครับพบกับเรอัลมาดริดครับบียาร์เรอัลนะครับช่วงแรกต้องบอกว่าฟอร์มดีมากๆครับเพราะบียาร์เรอัลครับตอนนี้อยู่หัวตารางอันดับสามเลยเจอกับเรอัลมาดริดทีมอันดับสองแต่ผลงานห้านัดหลังสุดของบียาร์เรอัลนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับเพราะห้านัดหลังสุดครับสามารถชนะได้เพียงแค่สองนัดแพ้ไปถึงสามเกมครับส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยก็ไม่ได้ดีกว่ากันสักเท่าไหร่ครับเพราะเรอัลมาดริดนะครับในศึกลาลิก้าสเปนเนี่ยแพ้รวดมาสองนัดครับแต่หลังจากแพ้สองนัดที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดนะครับเริ่มทำโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับกลับมาชนะรวดสองนัดครับในศึกลาลิก้าสเปนหนึ่งนัดแล้วก็ในเวทียุโรปนะครับเรียกว่าถล่มทลายเลยไปถึงหกประตูครึ่งโหลกันครับซึ่งวันนี้นะครับในการเจอกับบียาร์เรอัลเนี่ย เรียกได้ว่าต้องเป็นคู่ขี้สูสีนะครับถ้าตามสถิติห้านัดครับแต่เราไปเจาะลึกอีกครับเจาะลึกลงไปนะครับเรอัลมาดริดนะครับเจอกับบียาร์เรอัลห้าครั้งหลังสุดเป็นเรอัลมาดริดครับสามารถเอาชนะได้ถึงสี่เกมเสมอเพียงแค่เกมเดียวและไม่เคยแพ้ให้กับบียาร์เรอัลเลยครับเรียกว่าเป็นคู่แบบว่าบอลแพ้ทางกันเหมือนงูเหลือมกับเชือกกล้วยเลยเจอกันทีไรต่อให้บียาร์เรอัลฟอร์มดีทีไรครับก็พลาดท่าไม่เคยเอาชนะมาดริดได้ครับวันนี้เปิดมาแค่ปาตากลมเท่านั้นครับถึงแม้ว่าจะออกไปเยือนแต่โอกาสที่เรอัลมาดริดจะแพ้ต้องบอกว่าน้อยเหลือเกินครับวันนี้ครับถ้าย่อถ้าทีมมันออกมาย่ำแย่จริงก็คงทำแค่เสมอครับเสมอก็เสียแค่หูเดียวครับวันนี้ผมเชื่อว่าเรอัลมาดริดครับปิดประตูแพ้และมีโอกาสลุ้นชนะบียาร์เรอัลถึงถิ่นได้แน่นอนครับขอเลือกเชียร์ที่เรอัลมาดริดครับสองทีมน่าเชียร์วันนี้ครับเลือกเชียร์ได้เลยครับที่ลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดจะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเดย์แกนดอนให้ทุกระบบจบที่แจ็คบาบอลบอลดูเรไร